เวลาเซลล์ขายของไม่ได้ ไปขอขอไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะผิดไหม จะทำให้ ท่านลำบากใจหรือเปล่ากูว่าตอนนี้มึงลำบากแล้วตอนเนี้ย ลำบากด้วยการเดินทางไปขอร้องอ้อนวอนสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเขาไม่ได้ลำบากหรอกเพราะมันไม่มี ไอ้การอ้อนวอนขอร้องรอผลบนบันดาลเนี่ยมันไม่มีหรอกถ้ามันมีจริงอาจารย์ถามว่าพวกเราต้องมานั่งเหนื่อยยากลำบากในการทำมาหากินแบบนี้เหรออาจารย์ถามว่าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันมีจริงแล้วสามารถอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลได้จริงไปบนบานศาลกล่าวแล้วถ้าอ้อนวอนสิ่งนี้จะได้สิ่งนั้นมาขออันนี้แล้วจะเอาวันนี้ไปถวาย อาจารย์ถามว่าถ้าขอได้จริงคณะผู้บริหารทุกคนนะอนุมัติงบประมาณเดือนหนึ่งให้มันไปบนบานศาลกล่าวให้เต็มที่เลยแล้วลองดูซิถ้ายอดขายไม่ดีไล่ตีกระบาลมันทีละคนเลยก็ถ้าเพราะมันมั่นใจว่าการบนบานศาลกล่าวมันได้ผลจริงมันต้องได้ผลหมดทุกสาขาถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง ทุกสาขาทั่วประเทศของเราเนี่ยมีกี่สาขาก็ตามถ้าบนบานศาลกล่าวอ้อนวอนขอร้องตั้งแต่ผู้จัดการยันพนักงานตั้งแต่ผู้บริหารยันรปภทำเหมือนกันให้หมดทุกคนผลต้องออกมาเหมือนกันหมดทุกคนถ้าเป็นสัจจะความจริงความจริงขึ้นชื่อว่าความจริงต้องถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจำกัดด้วยกาลและเวลาต้องถูกต้องตรงจริงไม่จำกัดว่าเป็นเพศหญิงเพศชายเป็นคนอายุน้อยอายุสั้น ความจริงจะไม่เปลี่ยนแปลงเช่น การเกิดการแก่การเจ็บการแตกการตายเนี่ยทุกคนเป็นเหมือนกันหมดนะเป็นเหมือนกันหมดเลือกตัวคนไหมไม่เลือกเพราะอะไรเพราะมันคือสัจจะความจริงการเป็นหนี้ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์อย่างยิ่งในโลกเป็นหนี้เป็นทุกข์จริงไหมเป็นทุกข์จริงเนี่ยเรียกว่าเป็นกันทุกคนหมดหนี้พ้นทุกข์จริงไหมพ้นทุกข์จริงนี่เป็นกันทุกคนแต่การไปสะเดาะเคราะห์อ้อนวอนขอร้องบนบานศาลกล่าวให้ได้ยอดมา ทำไมไอ้คนนี้ได้ทำไมไอ้คนนี้ไม่ได้ไอ้คนนี้บนบานเนี่ยโอ้โหบทเงินบททองมากมายอีคนนี้บนบานแค่ส้มห้าลูกอีนี่บนบานผลไม้ห้าอย่างอีนี่ไม่ได้ยอดขายอีนี่ได้ยอดขายเฉยเลยเพราะอะไรเพราะมันเป็นตามความสามารถของตัวเขาเองไม่ได้เกี่ยวกับการอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลแต่อย่างใดเป็นเพราะการกระทำทางกายวาจาและใจของตัวเขาเองดังนั้นการอ้อนวอนร้องขอแบบนี้จึงไม่มีผลจริงนะทุกอย่างอยู่ที่การกระทำของเราขอให้ตายแต่ไม่ลงมือทำก็ไม่มีวันสำเร็จไม่ขอเลยแต่ลงมือทำย่อมนำมาครึ่งความสำเร็จเสมอเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับขอไม่ขอเกี่ยวกับการลงมือกระทำต่างหาก